ครับผมวันนี้มีตัว 3 ดอก 1 จุดมารีวิวนะครับ อีก 12% จะ 3 ดอก 2 จุดนะครับผม พอยในตัวมีอยู่ 26,000 นะครับ มาดูรายละเอียดตัวละครนะครับผมจะบอกว่าแจ่มๆครบๆเลยครับตัวนี้ อ๋อกดตรงนี้นี่หว่า นี่ครับลบมา 15,042 นะครับผมชนะ 8,600 แพ้มา 6,200 ครับผม อัตราชนะ 57% ครับ kill 190,000ครับผมตาย 130,000นะครับ kill 195,000 ตาย 130,000ครับผม kill death 60% headshot 23% หนีลบ 1,590 ครั้งครับดีทุกอย่างครับผม มาดูรายละเอียดตัวละครครับ point มี 26,000 นะครับผม ปืนนะครับจะบอกว่าตัวนี้นี่ไอเทม rare ทั้งตัวนะครับผมอาร์คทองเหลือ35 วันนะครับ นี่ครับอาร์คถาวรครับผมนี่ครับปืนเยอะนะครับไอเทม rare ทั้งตัวครับผม kit P90 นะครับครบหมดนะครับ kit P90 นี่ครับสไนเขียวนะครับผม PSG ครับบาเรต M200 VSK ครบหมดทุกอย่างครับผมสไนนี่ครับสไนเขียว PSG VSK บาเรต M200 DSR ครับ ส่วนซองนะครับผมซองควง ซองเงิน Jackhammer Kel-Tec ครบหมดทุกอย่างนะครับซองงวงสเปซดำนี่ครับซองลายไม้ซองควงครับผมพกยูซี่พกโม่ทองครับพกโม่ก๊อกพกบอมพกคู่ทองครบหมดทุกอย่างครับตัวนี้ครบจริงๆตัวละครครับผม5 ชั่วโมงครับเบเล่5ใบฉายาครบทุกช่องครับตัวนี้ หน้ากากราชาเหลือ21 วันครับ3 วัน 4 วัน 3 วันครับ ไอเทมครับ5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง5 ชั่วโมง7 ชั่วโมง5 ชั่วโมงไอเทมพอเหลืออยู่ครับหน่อยนึง มาดูฉายาครับผม ฉายาครบหมดทุกช่องนะครับตัวนี้ยังไม่ยืนยัน step 2นะครับผมเอาเมลกับพาร์ทเมลไปเปลี่ยนได้หมดทุกอย่างครับผม